ถ้าพร้อมแล้วบอกนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะวันนี้เจอกันในวันพฤหัสบดีที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2568 ค่ะอยู่กับดิฉันสุชาดาดอเลาะค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงเวลานี้นะคะก็อยากจะให้คุณผู้ชมค่ะได้ร่วมกดไลค์กดแชร์ค่ะแล้วก็ พูดถึงประเด็นความคิดเห็นค่ะกับเรื่องที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะคะคือเรื่องของการดูแลแม่และเด็กนั่นเองค่ะอนามัยแม่และเด็กถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญนะคะที่จะทำให้น้องๆที่จะเกิดในห้วงต่อไปเนี่ยจะมีสุขภาพแข็งแรงตั้งแต่ต้นตั้งแต่การฝากครรภ์แต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะคุยเรื่องของนวัตกรรมที่เข้าถึงของคุณแม่ที่อยู่ในวัยตั้งครรภ์นี้แหละค่ะว่าจะดูแลสุขภาพอย่างไรมีอะไรถามตอบมีนวัตกรรมตัวไหนที่สามารถเข้าถึงการสื่อสารหรือว่าข้อมูลที่ถูกต้องและแท้จริงค่ะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่เป็นการเสียเวลาเราพาคุณผู้ชมมาคุยประเด็นเรื่องนี้ละค่ะว่านวัตกรรมตัวนี้ตอบโจทย์อะไรและณปัจจุบันในพื้นที่จังหวัดยะลามีการดูแลดำเนินการเรื่องของอนามัยแม่และเด็กอย่างไรค่ะตอนนี้เรานั่งอยู่กับนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษค่ะหัวหน้ากลุ่มพัฒนาการส่งเสริมสุขภาพสตรีและเด็กปฐมวัยศูนย์อนามัยที่ 12 ยะลาค่ะและตอนนี้เรานั่งอยู่กับคุณทัศนาเจริญวัยนั่งอยู่กับเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เราพูดถึงเรื่องของอนามัยแม่และเด็กแน่นอนว่าเด็กกว่าจะเกิดขึ้นมา1คนเนี่ยเราจะต้องดูแลตั้งแต่คุณแม่คุณพ่อพร้อม
ค่ะ ค่ะ
ถึงจะต้องให้เขาได้ตั้งครรภ์แบบมีคุณภาพแต่ขณะเดียวกันข้อมูลข่าวสารต่างๆปัจจุบันเนี่ยมีทั้งจริงและไม่จริงนวัตกรรมตัวนี้ตอบโจทย์ไหมคะถามถึงการตอบโจทย์ก่อนว่าตอบโจทย์ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าตอบโจทย์แน่นอนค่ะเพราะนวัตกรรมตัวนี้ค่ะช่วยให้คุณแม่ได้รับสาระข้อมูลสุขภาพนะคะที่เป็นข้อมูลทางการแพทย์นะคะที่ได้รับการกลั่นกรองมาแล้วนะคะแล้วก็เป็นข้อมูลที่คุณแม่สามารถนำไปปฏิบัติดูแลส่งเสริมสุขภาพนะคะทั้งในส่วนของตัวคุณแม่เองแล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับลูกน้อยที่จะลืมตามาดูโลกค่ะ
ค่ะ ค่ะนวัตกรรมที่ว่าค่ะคุณผู้ชมคงอยากรู้แล้วชื่อนวัตกรรมอะไรช่องทางไหนที่สามารถเข้าไปติดตั้งได้คะ
ค่ะนวัตกรรมที่ว่านี้นะคะหมายถึงในส่วนของแอปพลิเคชันค่ะตอนนี้เราว่าไม่ได้เลยนะคะว่าในโลกของโซเชียลเนี่ยค่ะตัวแอปพลิเคชันมีบทบาทสำคัญจริงๆค่ะแอปพลิเคชันก้าวย่างเพื่อสร้างลูกนะคะเป็นแอปพลิเคชันที่ทางกรมอนามัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ได้นำในส่วนของการพัฒนา เรื่องของดิจิทัลนะคะมา พัฒนานะคะร่วมกับบริษัทมาหาหมอนะคะซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้ค่ะ จะบอกว่าเป็นแอปพลิเคชันที่มีการส่งข้อความสาระที่แบบเข้าใจง่ายๆนะคะ
ค่ะ
ให้กับคุณแม่ลองนึกภาพค่ะตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บนะคะ
ค่ะ
ลืมตาขึ้นมาปุ๊บค่ะ มีข้อความง่ายๆ ดีๆ เป็นสาระสุขภาพที่จะดูแลคุณแม่นะคะ อย่างเช่น คุณแม่ตั้งครรภ์ควรจะกินอาหารประเภทไหนที่จะทำให้ลูกแข็งแรง
ค่ะ
นะคะ อาการผิดปกติต่างๆ หรือแม้แต่เคล็ดลับเล็กๆ ในเรื่องของการเตรียมตัวการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ข้อความนี้ค่ะจะถูกส่งมาในรูปแบบของ LINE Notify นะคะทุกๆตอนเช้าเลยค่ะ
ค่ะ
จนถึงตั้งแต่ตั้งครรภ์จนถึงลูกอายุ 6 ขวบเลยค่ะ
อือฮึค่ะแล้วในส่วนนี้คะในพื้นที่จังหวัดยะลาของเราเนี่ย
นะคะ
ถามถึงคุณแม่มือใหม่เนี่ยเริ่มติดตั้งแอปพลิเคชันนี้บ้างแล้วหรือยังคะ
มีแล้วนะคะ ตัวแอปพลิเคชันนี้ค่ะ สมัครกันง่ายๆเลยนะคะ เข้าไปสแกน QR Code นะคะ ที่อยู่บนหน้าจอนะคะ แล้วก็ลงทะเบียนแบบง่ายๆนะคะ
ค่ะ
ลงชื่อคุณแม่นะคะ แล้วก็อายุครรภ์ชื่อลูก แล้วจุดเด่นของแอปพลิเคชันตัวนี้ค่ะ ยิ่งพื้นที่ในส่วนของยะลาเรานะคะ จะบอกว่าเรามีลูกหลายๆคนค่ะ
ค่ะ
พี่บี แล้วในส่วนนี้ค่ะ ก็คือ เราสามารถที่ลูกคนที่1อายุเท่าไหร่ก็ใส่ข้อมูลไปคนที่ 2 ซึ่งแต่ละคนจะมีความแตกต่างในการได้รับข้อมูลค่ะ
อือฮึ ค่ะ
แต่ใช้ช่องทางเดียวกันค่ะคุณแม่ก็จะได้ข้อมูลในการที่จะดูแลลูกน้อยนะคะ
อือฮึ
ยิ่งตอนนี้เรื่องพัฒนาการ
ค่ะ
สำคัญมากๆนะคะ
ค่ะแล้วเรื่องของการดูแลลูกเราบอกว่าเด็กเนี่ยกว่าเขาจะเกิดมาเนี่ยกว่าเขาจะเกิดมาพัฒนาการที่อยู่ในท้องจนออกมาแล้วเขาก็จะต้องมีพัฒนาการที่ดีส่วนหนึ่งก็คือว่าจะต้องเตรียมตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่อยากจะทราบว่าสภาพปัญหาหรือการ
ค่ะ
ยังไม่พร้อมของคุณพ่อคุณแม่ในพื้นที่เรามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมคะ
ถ้าพูดถึงปัญหาในพื้นที่ของเราเนี่ยแน่นอนเลยค่ะ อันดับหนึ่งเลยค่ะ เรื่องของภาวะซีด
อืมค่ะ
ซึ่งจะเกิดขึ้นตั้งแต่กลุ่มคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นกลุ่มวัยเจริญพันธุ์เลย
ค่ะ
นะคะ งั้นตรงนี้ค่ะเป็นจุดที่เราจะต้องเตรียมตัวมากๆค่ะ ในเรื่องของการที่จะต้องรับประทานอาหารนะคะ ที่มีธาตุเหล็กสูง และก็ที่สำคัญค่ะ ต้องเพิ่มในส่วนของวิตามินเสริมที่เป็นตัววิตามินโฟเลตนะคะ หรือโฟลิก และก็รวมถึงธาตุเหล็ก เพื่อช่วยให้คุณแม่เนี่ยค่ะคุณแม่ที่ตั้งใจจะมีลูกก็สามารถที่จะมีลูกได้เร็วขึ้น แล้วก็จะบอกว่าสามารถที่จะตั้งครรภ์ได้พร้อมขึ้นด้วยนะคะที่สำคัญเลยค่ะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
คือลดโอกาสความพิการในลูกนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็คงจะต้องเตรียมตัวนะคะ คลินิกส่งเสริมการมีบุตรค่ะ มีทุกโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถให้คุณพ่อคุณแม่ที่เตรียมที่จะมีบุตรนะคะ เดินเข้าไปถึงระบบบริการในเรื่องของการตรวจ สุขภาพ ตรวจเช็คสุขภาพกันนิดนึง แล้วก็เรื่องของความรู้รวมถึงตอนนี้นะคะ เรื่องของโรคที่สามารถติดต่อได้นะคะ
อืม ค่ะ
ทางระบบเลือดหรือทางเพศสัมพันธ์ งั้นคุณพ่อคุณแม่คงต้องเตรียมตัวก่อนนะคะ
อือฮึค่ะ
ค่ะคลินิกส่งเสริมการมีบุตรก็พร้อมที่จะดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่พร้อมจะมีลูกค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้ถ้าพร้อมที่จะมีลูกแล้วเราก็รณรงค์อยู่ห้วงหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือโดยต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันเรื่องของการฝากครรภ์ว่ามันมีความจำเป็นความสำคัญตรงนี้อยากจะให้น้องแอดได้แบบเน้นย้ำคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะต้องบอกคุณผู้ชมนะคะเรื่องของการเข้าถึงระบบการฝากครรภ์เป็นความพร้อมที่พ่อแม่นะคะต้องมีนะคะซึ่ง คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยจะต้องเตรียมความพร้อมตั้งแต่เมื่อกี้ที่บอกไปนะคะคลินิกส่งเสริมการอยู่แล้วการฝากครรภ์เนี่ยค่ะการไปฝากครรภ์เร็วไม่ต้องรอให้ท้องโตนะคะไปฝากครรภ์เร็วค่ะแล้วฝากครรภ์ต่อเนื่องการได้รับกิจกรรมบริการนะคะตลอดการตั้งครรภ์ค่ะจะช่วยลดภาวะแทรกซ้อนแล้วลดอัตราการเสียชีวิตทั้งในตัวของคุณแม่เองและก็ในตัวของลูกนะคะงั้นย้ำเลยค่ะการฝากครรภ์สำคัญมากๆนะคะจะช่วยคุณแม่มีสุขภาพที่แข็งแรงและลูกน้อยที่เกิดออกมามีสุขภาพแข็งแรงเช่นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะเมื่อฝากครรภ์แล้วเรียบร้อยแล้วสิ่งสำคัญพ่อแม่ก็อยากจะดูลูกโดยการอัลตราซาวด์บ้างการเข้าไปอบรมเป็นพ่อแม่มือใหม่อันนี้เป็นยังไงคะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะเรามีโรงเรียนพ่อแม่แนวใหม่นะคะโรงเรียนพ่อแม่แนวใหม่เนี่ยค่ะก็จะช่วยให้คุณแม่เนี่ยค่ะได้เตรียมความพร้อมนะคะขณะที่มาฝากครรภ์นะคะได้
ค่ะ
รู้ในเรื่องของทักษะการดูแลขณะตั้งครรภ์เอ่ยนะคะในช่วงระยะหลังคลอดและที่สำคัญค่ะในช่วงที่ลูกคลอดออกมาแล้วต้องดูแลอย่างไรเรื่องวัคซีนเรื่องพัฒนาการเรื่องอาหารนะคะและก็ที่สำคัญมากๆตอนนี้คือในเรื่องของการสร้าง
ค่ะ
EF หรือทักษะเสริมสมองให้เด็กเนี่ยค่ะได้มี EF นะคะแล้วก็มีเรียกว่าบริหารจัดการความคิดได้โตขึ้นนะคะงั้นต้องเริ่มจริงๆต้องเริ่มตั้งแต่ตอนฝากครรภ์ค่ะตอนนี้เขามีเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาการตั้งแต่การฝากครรภ์เลยค่ะพี่บีนะคะการรูปท้องการส่องไฟฉายอะไรเงี้ยค่ะมีเยอะแยะมากมายเลยและที่สำคัญต้องบอกพี่บีค่ะตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขเองพยายามที่จะใช้เรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
telemedicine นั่นหมายถึงการใช้ในเรื่องของ
ค่ะ
Digital Health เข้ามาดูแลสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่นะคะโดยเฉพาะคุณแม่และโดยเฉพาะกลุ่มที่มีความเสี่ยงค่ะพี่บี
อืมค่ะ
กลุ่มที่มีโรคมาด้วยนะคะกลุ่มนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษเลยแต่เพื่อ การเข้าถึงบริการลดการเดินทางนะคะ แล้วก็มีการดูแลสุขภาพได้อย่างต่อเนื่องนะคะ เสริมสุขภาพที่ดี ฉะนั้น telemedicine ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่แพทย์พยาบาลทีมสาธารณสุขใช้ในการติดต่อนะคะค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้เรามี telemedicine ที่เป็นแผนในอนาคตในการดูแลและก็เข้าถึงง่าย
ค่ะ
อสมยังมีความจำเป็นชุมชนมีความสำคัญไหมคะ
สำคัญเลยค่ะ พี่อสมเทียบเท่ากับเป็นแม่คนที่2นะคะของเด็กในชุมชนเลยทีเดียวนะคะงั้นพี่ๆอสมค่ะก็จะมีการขับเคลื่อนงานที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ
one stop service ในชุมชน
ค่ะ
ครอบครัวนะคะเด็กคนหนึ่งที่จะเกิดมานะคะเป็นรากฐานของสังคมนะคะซึ่งเราให้ความสำคัญมากๆในส่วนของกรมอนามัยนะคะงั้นตัวอสมเราก็จะมีการเชื่อมเข้ากับชุมชนจะทำให้ครอบครัวเนี่ยค่ะเกิดความมั่นใจมากขึ้นในการเลี้ยงเด็กคนหนึ่งค่ะอสมเนี่ยเป็นกำลังหลักมากๆค่ะก็เป็นหมอคนที่1นะคะและเป็นแม่คนที่2ของเด็กในชุมชนค่ะโดยเฉพาะเด็กใต้เราด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะอยากจะให้น้องแอดได้เน้นย้ำค่ะเรื่องของแอปของเราหน่อยว่ามันดียังไงสำหรับคุณผู้ชมแล้วก็มีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมบ้างค่ะ
ค่ะแอปพลิเคชันก้าวย่างเพื่อสร้างลูกนะคะเป็นแอปพลิเคชันนะคะที่จะช่วยคุณแม่นะคะเกิดความมั่นใจในการดูแลสุขภาพนะคะตั้งแต่ฝากครรภ์จนถึงลูกอายุ6ปีเลยนะคะเป็นสาระสุขภาพที่จะส่งผ่านนะคะได้สะดวกนะคะแล้วก็ทันท่วงทีและที่สำคัญยังถามตอบผ่านแชท AI ได้ด้วยนะคะงั้นตรงนี้ค่ะสุขภาพเหล่านี้นะคะสร้างได้นะคะจากองค์ความรู้ที่จะนำไปสู่การปฏิบัติในการดูแลสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวที่จะแข็งแรงนะคะสมบูรณ์และลูกน้อยที่จะเกิดมาเป็นรากฐานของสังคมและประเทศชาติสร้างได้นะคะก้าวย่างเพื่อสร้างลูกแอปพลิเคชันง่ายๆที่กรมอนามัยอยากให้ครอบครัวทุกครอบครัวนะคะได้มาสัมผัสนะคะแล้วก็ ใช้ในการดูแลครอบครัวไทยค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณน้องแอ๊ะนะคะมาพูดคุยกับเราค่ะถึงเรื่องของนวัตกรรมที่พ่อแม่มือใหม่หรือว่าอนามัยแม่และเด็กจะต้องเข้าถึงแล้วก็สามารถเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนั่นเองค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะขอบคุณน้องแอ๊ะนะคะกับตัวแทนศูนย์อนามัยที่ 12 ยะลาค่ะมาพูดคุยเรื่องของอนามัยแม่และเด็กและนวัตกรรมที่จะทำให้คุณแม่นะคะเข้าถึงนวัตกรรมและสามารถรู้ค่ะว่าจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรนั่นเองค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะและเวทีสำคัญนะคะของการพูดคุยระหว่างไทยกัมพูชานะคะกับการประชุม GBC วาระพิเศษไทยกัมพูชาค่ะก้าวสำคัญสู่ความมั่นคงชายแดนและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนั่นเองค่ะซึ่งมีการจัดการประชุมคณะเลขานุการคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือ GBC ค่ะจัดขึ้นที่จังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชานะคะตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมาค่ะโดยวาระการประชุมในครั้งนี้ถือเป็นอีกเวทีสำคัญของทั้งสองฝ่ายนะคะที่มุ่งมั่นร่วมกันในการสร้างบรรยากาศแห่งความร่วมมือเสริมสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็หาทางออกร่วมกันในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงชายแดนความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขโดยจุดมุ่งหมายหลักนะคะก็คือเป็นการหารือการวางรากฐานความเข้าใจร่วมกันลดความตรึงเครียดที่อาจจะเกิดขึ้นและกำหนดแนวทางการปฏิบัติที่ชัดเจนเพื่อรักษาอธิปไตยที่เป็นประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองประเทศนั่นเองค่ะ และในพื้นที่ก็ยังคงมีการเดินหน้าต่อไปนะคะโดยเฉพาะทางด้านกองทัพภาคที่ 2 ค่ะร่วมกับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน ร่วมสำรวจความมั่นคงที่ดินและก็ที่อยู่อาศัยของกลุ่มเปราะบางค่ะเสนอให้ซ่อมแซมบ้านเรือนแล้วก็ส่งเสริมอาชีพนั่นเองค่ะกองทัพภาคที่ 2 นะคะได้ให้การต้อนรับร่วมปฏิบัติภารกิจกับคณะนายกฤษดาสมประสงค์ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะได้ลงพื้นที่นะคะ ติดตามโครงการบ้านมั่นคงชนบทตำบลโดมประดิษฐ์ดำเนินการสำรวจความมั่นคงทางด้านที่ดินที่อยู่อาศัยของกลุ่มเปราะบางนะคะตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2567 ในพื้นที่ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 19 หมู่บ้านแล้วก็ได้มีการชี้แจงต่อประชาชนถึงความก้าวหน้าของโครงการมีประชาชนเข้าร่วมรับฟังกว่า 100 คนค่ะทั้งนี้นะคะสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนได้หารือแนวทางการบูรณาการการมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลประโยชน์จากโครงการนี้กองทัพภาคที่ 2 ค่ะก็ได้มีข้อเสนอแนะถึงแนวทางการประสานขอสนับสนุนการซ่อมแซมบ้านเรือนและการส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่มเปราะบางต่อทางคณะแล้วก็ร่วมกันเข้าเยี่ยมพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไทยกัมพูชาค่ะ มา checklist 4 ภารกิจสำคัญนะคะที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านใหม่ค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีนะคะแถลงค่ะหลังจากได้รับพระบรมราชโองการจะเร่งแก้ไขปัญหา4ด้านนะคะที่เป็นภัยคุกคามและส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชนค่ะ4ด้านที่ว่านะคะนั่นก็คือด้านเศรษฐกิจจะมีการลดรายจ่ายค่าครองชีพเรื่องของพลังงานการเดินทางแล้วก็การขนส่งให้ประชาชนแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับเกษตรกรรวมไปถึงผู้มีรายได้น้อยสร้างรายได้ให้กับประชาชนแล้วก็ชุมชนท้องถิ่นค่ะส่วนภารกิจที่2นะคะด้านความมั่นคงค่ะคือกรณีข้อพิพาทนะคะระหว่างไทยกัมพูชาก็เดินหน้าหาแนวทางนะคะแนวทางสันติภาพลดการสูญเสียยึดหลักการประเทศไทยไม่เสียดินแดนคนไทยไม่เสียประโยชน์พร้อมเร่งชดเชยค่ะส่วนภารกิจที่3นะคะนั่นก็คือภารกิจด้านภัยธรรมชาตินั่นเองค่ะก็จะมีเรื่องของระบบแจ้งเตือนภัยป้องกันภัยเยียวยาฟื้นฟูชดเชยค่าเสียหายนะคะแล้วก็ให้ผู้ประสบภัยเรื่องของการชดเชยค่าเสียหายเนี่ยก็จะชดเชยให้ผู้ประสบภัยได้รวดเร็วและก็เป็นธรรมค่ะนอกจากนั้นนะคะภารกิจที่4นั่นก็คือภารกิจด้านภัยสังคมจะมีการปราบปรามขบวนการค้ายาเสพติดค้ามนุษย์สแกมเมอร์การพนันออนไลน์อย่างจริงจังนะคะรัฐบาลจะยึดมั่นในหลักกฎหมายอย่างเคร่งครัดค่ะและจะไม่เข้าไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมเพื่อให้พี่น้องประชาชนทุกคนนะคะได้รับความยุติธรรมอย่างเท่าเทียมขอให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามแล้วก็ไว้วางใจในการทำงานของรัฐบาลชุดนี้ด้วยความเชื่อมั่นนั่นเองค่ะซึ่งรัฐบาลนะคะก็มีเป้าหมายในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะเพื่อให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นตามกระบวนการที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเร็วๆนี้และเมื่อถึงเวลานะคะก็จะยุบสภาผู้แทนราษฎรภายในกรอบเวลา4เดือนตามที่ได้มีข้อตกลงกับพรรคประชาชนไว้ค่ะเพื่อคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนในการกำหนดอนาคตของประเทศไทยต่อไปค่ะ นั่นก็คือ4ภารกิจที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะให้ไว้นั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะ3นาทีกับอัยการแผ่นดินค่ะตอนที่51นะคะกับตอนการตกลงแบ่งทรัพย์มรดกมีการทำหนังสือจะมีผลในทางกฎหมายหรือไม่เป็นอย่างไรติดตามรับชมค่ะ
ในกรณีนะครับที่ทายาทนะครับทุกคนเนี่ยตกลงแบ่งทรัพย์มรดกระหว่างกันเอง ในทางกฎหมายเนี่ยสามารถทำได้นะครับอาจใช้การกระทำด้วยวาจา หรือทำเป็นหลักฐานเป็นหนังสือ ก็ย่อมมีผลในทางกฎหมายนะครับแต่ถ้าจะให้แนะนำนะครับผมอยากให้ข้อตกลงนะครับการแบ่งทรัพย์มรดกเนี่ยระหว่างทายาทด้วยกันเองเนี่ยเราควรทำเป็นหนังสือ หรือว่ามีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับและที่สำคัญก็คือควรมีการลงลายมือชื่อนะครับของทายาททุกคน รวมถึงมีพยานนะครับในการแบ่งปันทรัพย์มรดก ถามว่าทำไมเราถึงควรที่จะทำเป็นหนังสือ หรือควรที่จะต้องมีบันทึกข้อตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ก็เพื่อป้องกันปัญหานะครับที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับในภายภาคหน้า ซึ่งอาจจะมีการเถียงกันหรือการไม่เข้าใจกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยในการตกลงแบ่งทรัพย์มรดกกันเองระหว่างทายาทนะครับ สามารถกระทำได้ และอีกประการหนึ่งที่สำคัญนะครับ เราควรมีความตกลงร่วมกันนะครับ ของทายาททุกคนนะครับ ไม่ใช่ว่าทายาทคนใดคนหนึ่งมาตกลงนะครับ ไม่ครบนะครับ เราควรตกลงร่วมกันโดยครบทุกคนนะครับ ในกรณีนะครับที่มีความจำเป็นนะครับ หรือมีเหตุขัดข้องที่จะต้องจัดการมรดกนะครับ ซึ่งเราจะต้องกระทำผ่านผู้จัดการมรดก ซึ่งแต่งตั้งโดยศาลนะครับ ในกรณีที่ประชาชนนะครับ ไม่มีเงินในการจ้างทนายนะครับสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะครับ และช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีของจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ สามารถนะครับให้บริการในการจัดตั้งผู้จัดการมรดกได้ โดยประชาชนเนี่ยสามารถเดินนะครับเข้าไปหาที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ได้ทุกจังหวัด ซึ่งเราจะให้บริการท่านนะครับในการจัดการ แต่งตั้งผู้จัดการมรดก แต่เงื่อนไขที่สำคัญประการหนึ่งนะครับ คือ ในการแต่งตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ยที่จะใช้บริการของสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ คือทายาททุกคนนะครับ จะต้องมีความยินยอมนะครับในการที่จะ สนับสนุนหรือแต่งตั้งใครนะครับ เป็นผู้จัดการมรดก นะครับ หรือพูดง่าย ๆว่า หากเลือกใครเป็นผู้จัดการมรดกแล้วเนี่ยทายาททุกคนต้องให้ความยินยอมด้วยนะครับ
มาดูอีกหนึ่งงานสำคัญในการขับเคลื่อนของททท.และพันธมิตรค่ะ นั่นก็คือไทยเฟสติวัล 2025 นั่นเองค่ะททท.นะคะผนึกกำลังค่ะ สถานเอกอัครราชทูตไทยนะคะ พันธมิตร แล้วก็ทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนค่ะ เดินหน้าค่ะส่งเสริมการท่องเที่ยวสู่สายตาชาวโลกด้วยการจัดงานไทยเฟสติวัล 2025 และกิจกรรมส่งเสริมการตลาดในหลายประเทศทั่วทุกภูมิภาคทั้งยุโรป อเมริกา เอเชีย มุ่งนำเสน่ห์ของวัฒนธรรมไทยทั้งอาหารและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ พร้อมเฉลิมฉลองวาระสำคัญทางการทูต ตั้งเป้าขยายฐานนักท่องเที่ยวคุณภาพ กระตุ้นการเข้ามาสู่ประเทศไทยในช่วงไฮซีซั่นให้ทะลุเป้าที่วางไว้นั่นเองค่ะ ซึ่งททท.นะคะเชื่อมั่นว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นจะมีความร่วมมือจากในส่วนของภาคสถานเอกอัครราชทูตไทยและพันธมิตร ภาครัฐภาคเอกชนและเครือข่ายในต่างประเทศจะยกระดับภาพลักษณ์ของประเทศไทยในเวทีโลก พร้อมตอบโจทย์ความสนใจของนักท่องเที่ยวยุคใหม่ ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวให้เติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ สู่เป้าหมายการท่องเที่ยวคุณภาพทั้งด้านจำนวนนักท่องเที่ยวรายได้ และการส่งเสริมให้เกิดการเดินทางตลอดทั้งปีอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ เรามีอีกหนึ่งการให้บริการในพื้นที่นะคะ โดยเฉพาะแพขนานยนต์ของอบจ.นราธิวาสค่ะ สัญลักษณ์แห่งมิตรภาพไทยมาเลเซียค่ะ เชื่อมโยงประเทศไทยนะคะ พี่น้องประชาชนเองสองฝั่งแม่น้ำโกลกค่ะ เป็นการส่งเสริมเรื่องของการค้าชายแดนและการท่องเที่ยว นอกจากนั้นนะคะที่นี่ค่ะ พร้อมสร้างความสะดวกสบายและความปลอดภัยยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนชายแดนใต้ ส่วนรายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามได้ในรายงานของเราค่ะ
ท่ามกลางกระแสการท่องเที่ยวและการค้าชายแดนที่คึกคัก แพขนานยนต์ของอบจ.นราธิวาสซึ่งทำหน้าที่เชื่อมโยงประชาชนสองฝั่งแม่น้ำโกลก กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญที่อำนวยความสะดวกในการเดินทาง และเป็นหัวใจสำคัญของการค้าที่ด่านตากใบ รวมถึงเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยและมาเลเซีย ด้วยราคาที่ประหยัดและใช้เวลาเดินทางข้ามฟากประมาณ 10 นาที จึงไม่แปลกที่ในช่วงวันหยุดยาวของมาเลเซีย แพขนานยนต์แห่งนี้จะคาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวและยานพาหนะจำนวนมาก ขณะเดียวกันคนไทยเองก็ใช้บริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อข้ามไปท่องเที่ยวหรือเยี่ยมญาติฝั่งมาเลเซีย ด้วยจำนวนผู้ใช้บริการที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อบจ.นราธิวาสจึงให้ความสำคัญกับการดูแลและปรับปรุงแพขนานยนต์ที่มีอยู่เพียงลำเดียวให้มีประสิทธิภาพสูงสุด พร้อมจัดเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกเพื่อให้การเดินทางราบรื่นและปลอดภัย อย่างไรก็ตามเพื่อตอบสนองความต้องการที่สูงขึ้น อบจ.นราธิวาสจึงได้เร่งประสานขอแพขนานยนต์ลำใหม่เพื่อเพิ่มศักยภาพการให้บริการให้ทันสมัยและเพียงพอต่อปริมาณนักท่องเที่ยวและประชาชนที่เดินทางผ่านจุดนี้อย่างไม่ขาดสาย
ปัจจุบันจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวของมาเลเซียเนี่ยนะครับเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเราเนี่ยจะติดอันดับ1ใน5เลยนะครับซึ่งด่านตากใบนะครับก็เป็นด่านหนึ่งที่พี่น้องชาวมาเลเซียนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาใช้บริการเยอะนะครับมากันทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเราแล้วก็ มีการค้าขายชายแดนกันนะครับมีการขนสินค้าข้ามไปมานะครับระหว่างพี่น้อง3จังหวัดกับ ทางมาเลเซียนะครับทางอบจ.นราธิวาสเราก็คือให้ความสะดวกในการใช้ระบบขนถ่ายโดยแพข้ามด่านกันนะครับการดูแลของเราก็คือว่าจะให้มีความคล่องตัวนะครับไม่ให้มีเป็นอุปสรรคในการที่พี่น้องประชาชนใช้บริการพอเราได้มีการปรับปรุงเนี่ยนะครับทำให้การเดินทางไปมาโดยใช้แพขนานยนต์เนี่ยครับมีความคล่องตัวนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพทำให้ผู้คนมาใช้บริการเยอะมากนะครับจะเห็นได้ว่าในแต่ละวันนี่นะครับพี่น้องที่ใช้บริการข้ามไปมานี่แต่เต็มลำทุกเที่ยวเลยนะครับการต่อยอดตรงนี้นะครับซึ่งทางอบจ.นราธิวาสโดยท่านนายกอุเซนยาวาซันนี่นะครับก็ได้ประสานกับทางสำนักงบประมาณในการที่จะขอเรือแพขนานยนต์ลำใหม่นะครับเพื่อที่จะเสริมประสิทธิภาพให้เต็ม speed เต็มความสามารถ
แพขนานยนต์ของอบจ.นราธิวาสทำหน้าที่เชื่อมโยงหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจและวิถีชีวิตของผู้คนในพื้นที่ชายแดน และเป็นสัญลักษณ์ความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างประเทศไทยและมาเลเซีย หลอมรวมการค้าขาย การท่องเที่ยว และรายได้ของผู้คนให้เป็นหนึ่งเดียว แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความร่วมมือ และความเข้าใจซึ่งกันและกันที่ขับเคลื่อนให้ภูมิภาคนี้เติบโตไปพร้อมกันอย่างยั่งยืน
ทางเนี้ยมันติดกับ ประเทศมาเลเซีย แล้วก็ มันคมนาคมที่ว่าสะดวกกว่า มันใกล้กว่า โดยส่วนมากก็จะข้ามมาฝั่งนี้ฝั่งตากใบมากกว่าฝั่งโน้น แต่ว่าการบริการก็คือโอเคนะ แต่ได้ยินว่าเดินทุกวันก็คือแบบส่วนมากก็จะใช้ทางนี้กันนะ ก็โอเคอยู่
Mudah lah sikit. Sebab kalau dengan feri sini Kuala Kubu dia masa sikat. Orang Thailand memang suka muka kita orang kita ni Thailand. <laughs>
คือรายได้ของอบจมันก็จะมีอยู่หลายส่วนนะคะ แพนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นรายได้ส่วนหนึ่งที่นำเข้าอบจ เพื่อนำมาพัฒนาในพื้นที่ทั้งหมดใน 13 อำเภอของอบจนะคะอบจก็ดูแลทั้งหมด 13 อำเภอ ในจังหวัดนราธิวาสรายได้ส่วนนี้อาจจะนำมาเรื่องของพัฒนาพื้นที่ในห่างไกลก็เช่น เราทำโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของถนนหนทางพอพัฒนาถนนหนทางเนี้ยก็อย่างน้อยคุณภาพชีวิตของคนในการเดินทางก็จะดีขึ้นนะคะช่วยให้ประชาชนได้รับความสะดวกมากขึ้น เรานำเงินตรงนี้เม็ดเงินส่วนหนึ่งนี้มาพัฒนาตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ
แพขนานยนต์นี่นะครับเป็นตัวเชื่อมทำให้ไม่เฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวการค้าขายชายแดนอย่างเดียวนะครับมันจะรวมไปถึงการไปมาหาสู่การสร้างความสัมพันธ์ในพื้นที่ระหว่างสองประเทศนะครับ มีการเรื่องช่วงเทศกาลรายอก็นะครับไปมาหาสู่กันและก็เทศกาลอื่นๆก็เหมือนกันครับเป็นการกระชับความสัมพันธ์โดยที่ว่าใช้แพขนานยนต์เป็นตัวเชื่อมครับ
อบจ.นราธิวาสยังคงพัฒนาดูแลแพขนานยนต์อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การเดินทางของทุกคนสะดวกและปลอดภัยสูงสุด แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของอบจ.นราธิวาสที่ให้ความสำคัญกับการให้บริการโครงสร้างพื้นฐานแก่ประชาชน พร้อมเดินหน้าพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวชายแดนใต้อย่างเต็มกำลัง และมีส่วนร่วมในประชาคมอาเซียนอย่างสมบูรณ์แบบ
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็เป็นช่วงของรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันประจำวันนี้ค่ะ วันนี้ดิฉันและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ